อยากจะให้พี่ เอช อาร์ รู้ มาบันทึกในเดล อ่านะคะ หรือ ฟอร์ม อ่านี่นะฟอร์ม Insight อ่าอันนี้อีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะ เพื่อแบบเหมือนเรามีการพูดคุยอะนะไปดูว่า เอ้ยพฤติกรรมในการใช้ระบบคุณมากน้อยแค่ไหน Microsoft Google อันนี้น่าสนใจนะ มันสามารถวางแผนได้แต่ก่อนเป็น To Do กลายเป็น Loop แล้ว
อ๋ออันนี้
อ่า
มาเขาบอกเราดู
To Do ไม่มีแล้ว หรือว่า Booking จองห้อง ก็จะเข้าไปใช้แอปพลิเคชันเนี้ยจบแล้วไม่ต้องไปซื้อโปรแกรมเอาไว้จองห้องจองโต๊ะจองอุปกรณ์material ต่างๆ ใช้ Booking ซึ่งระบบอะเวลาคุณจะใช้ Booking มันก็ไปอยู่ใน Calendar คุณใช้ Planner มันก็จะไปลิงก์ใน Calendar แล้วระบบมันจะ connect กัน ทันไหมคะ อ่ะ มาต่อนิดนึง OneDrive App เห็นยัง OneDrive เก็บไฟล์รูปภาพอย่างปลอดภัย ปลอดภัยจริงๆ เพราะถ้าเกิดคุณใช้ระบบที่นี่มีโปรเจกต์ถึง สาม แกนหลัก โอ้หนักมาก เท่าที่ได้ยินนี่คือที่นี่ที่เดียวนะคะ มี สาม แกนหลัก และเราต้องใช้ไฟล์ให้ถูกต้องอย่าเผยแพร่งานที่เป็นขององค์กรให้กับบุคคลนอกนะคะนะ เพราะคุณไม่ต้องเหนื่อยแล้วว่าพี่ทำไมไฟล์หนูพังอ่ะหนูต้องมานั่งแบบหงุดหงิดอ่ะพี่ไฟล์หนูเปิดไม่ได้ อันนี้แหละตัวหนึ่งที่บอกก็เพราะว่าเราเคยไปใช้ไฟล์ที่ไม่พึงประสงค์อาจจะเดอาจจะโดนไวรัสมาแล้วไงนะคะ อ่ะมี OneNote ก็น่าสนใจเป็นโน้ตออนไลน์นะคะ อันนี้ก็อยากฝากไว้ว่าเวลาพนักงานต้องประชุม อยากจะจดเลคเชอร์อะไรไว้ก็ในโน้ต หรือ Outlook ใช้อีเมลที่อยู่ในโปรแกรมเรานะ โปรเจกต์อันนี้ยางอันนี้คือเป็นเป็นเงาเงาไว้นะคะเผื่ออยากจะไปจัดการเรื่องของโปรเจกต์ที่เป็นโครงการใหญ่ ก็ใช้ Microsoft Project แต่ถ้าเกิดเป็นแค่ในทีม พี่อัปเดตงานให้หนูหน่อย หนูอยากจะรู้ว่าพี่ทำงานไปแล้วเท่าไหร่
ไม่ทำ
อ่า ก็ใช้ Planner เอา อ่า หรืออันเนี้ย To Do มันคือคล้ายกันกับตัว Loop เดี๋ยวฝากไว้อย่างนี้แหละ อะไรบางอย่างที่จุดปรับเปลี่ยนไปนะคะ Calendar Word Excel People ก็ยังอยู่นะ อ่ะพร้อมค่ะ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นไอคอนที่ทำให้คุณสามารถคลิกเข้าไปแล้ว ใช้โปรแกรมไหนเนี่ยก็ใช้ได้ ยกตัวอย่างแรกพร้อมยังคะ มีโปรแกรม อันนี้จะใช้คำว่าแอปพลิเคชันกับโปรแกรมก็ได้เนาะ ที่ผ่านมาจะใช้คนกันแหละแต่จะพยายามจับประเด็นตัวเองให้ได้ว่าใช้โปรแกรมดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวขอใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Outlook ค่ะ มันคือแอป สมัยก่อนคือซอฟต์แวร์โปรแกรม พอเรามาทำงานเชิงระบบคลาวด์มาเลยใช้คำว่าแอปพลิเคชัน รวมทั้งเราใช้พกพากับมือถือ มันเลยใช้คำว่าแอปพลิเคชันแทนโปรแกรมจะมากกว่าแหละนะคะ อ่ะพร้อมค่ะ ในส่วนที่เป็น Outlook เป็นโปรแกรมที่เอาไว้รับส่งข้อมูลสื่อสารกับลูกค้า พอคุ้นเคยหน้าตาอย่างคะ อ่ะงั้นในที่นี้จดหมายของผู้สอน Inbox อ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวมารู้จักส่วนประกอบของโปรแกรมก่อนนะคะ อ่ะทางออนไลน์ทางออนไลน์ยังมียังมีหน้าจอหรือว่า